นี่ถ้าว่ามาหาง่ายๆหมดแล้วเนี่ย <chuckles> ชาวบ้านน่าจะมาเอาหมดแล้ว
เออ <chuckles> ไม่เหลือสวยอย่างงี้หรอกเนี่ย
มัน <chuckles>
อะแต่ตรงเนี้ยอยู่ๆใครจะมาก็ไม่ได้ใช่ไหมใครจะเอาเรือมาเก็บอะไรไม่ได้ใช่ไหม
มัน มันถ้าจะเก็บมันต้องลอยคอเข้าไปไงคะ เพราะว่าเรือเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันกระแทก
<chuckles> เออ
ต้องลอยคอเข้าไปแล้วมันไม่มีพื้นที่ในการที่เราจะไปหามันได้ใช่
ดูแล้วลำบาก <chuckles> ไม่ เลยยังอยู่ <chuckles>
<chuckles> ด้านหน้าขวามือจะเป็นถ้ำรังนกนะคะ มีนกนางแอ่นอาศัยอยู่ในถ้ำ
ในตรงเวิ้งๆตรงนั้นใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะนั่นแหละตรงนั้นจะเป็นสังเกตดีๆมันจะคล้ายๆอุ้งเท้าเสือเห็นไหมคะ
ค่ะ
ถ้ามาเช้าๆเย็นๆเนี่ยจะเห็นนกบินเข้าออกเยอะ
ก็คือเขายังอยู่ในชีวิตจริงเนี่ยยังอยู่กัน
ทะเลตรงคอแล้วมันก็แสบนะลูก อะไรนะคอคอนั่น
ข้างบนตามนั้นก็สวยเห็นไหมคะ
สวยจริงค่ะน้ำเนิ้มแบบสีสวยหมดเลย แล้วไอ้ขาวๆที่เราเห็นก็ยังคงเป็นหอยนางรมอยู่ใช่ไหมคะ
ยังเป็นหอยค่ะ ค่ะใช่ ตอนนี้น้ำมันลงไงคะน้ำลงมันก็โผล่
เออ เขาเยอะเหมือนแบบทุกเวิ้งทั้งเวิ้งเขาเลยเนาะยาวๆเขาอยู่กัน
ค่ะ ถ้าลองได้ชิมนะคะจะอร่อยกว่าหอยที่เขาไปขายตามร้าน
อร่อย <chuckles> เหรอ เหรอ
ค่ะมันจะหวานมันกว่าเยอะค่ะ
เออแสดงว่านี่เคยชิมแล้วสิ
อ๋อบางทีว่างๆก็ไปหาตรงที่มันหาได้อะ
<chuckles> ฉันก็มาเก็บยา <laughs>
<chuckles> มันมีตรงที่ไปหาได้อะค่ะ
อันเนี้ยมันไม่ได้เป็นถ้ำแบบทะลุอะไรใช่ไหมคะมันเป็นแค่เป็นเวิ้งเข้าไป
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ อันนี้ยังจำเจ้าแม่กวนอิมได้อยู่เปล่าคะ
เออที่อยู่ตรงมุมนั้นมีองค์เดียวใช่ไหมข้างหลังเป็นอะไรคะ
มุมขวามือ มี เป็นพระฤาษี
ข้างหลังฤาษี
ค่ะ